เป็นไรครับเนี่ย
บางทีก็พักผ่อนยาว
อะไรครับพี่
เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรครับ
กำเดาไหลแล้วเหรอ
<laughs> ครับ
นอนกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวพี่
เอาอุดจมูกสองอุดหูสอง
ฮะ ไอ้ตอสเนี่ยมัน มันตาตายไวเอานะไอ้ไอ้เรื่องพักผ่อนน้อยอย่าทำเป็นเล่นนะเป็นล้อเล่นกับชีวิตนะเว้ย
ครับพี่
เอาเอาตัวเองก่อนเอามึงต้องมึงต้องห่วงตัวเองก่อนถ้ามึงไม่ห่วงตัวเองเนี่ยไม่ได้แล้วนะมันพี่ว่ามันน่าจะ เกินไปละอืมพี่ต้องห้ามมึงละ
ฮัลโหลหนู หนู
ค่ะ
พี่อาจจะพูดจาไม่ค่อยพอนิดหน่อยอะแต่ว่าแบบ หนูรับได้เหรอ
รับได้ค่ะ
แต่พี่ผมเขารักจริงๆนะครับ
ถ้ารักใครได้ได้รักแล้วก็น่าจะรักจริงครับ
หวังแต่งหวังต่อให้หวังแต่งหวังดูแล
อืม
หนูถ้าถ้ารักจริงก็คุยกันได้ค่ะ
ครับ
หนูเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนค่ะ
เรียนเหรอ
อืมหมายถึงแบบเรียนอยู่หรือว่าติดหรือยังหรืออะไรคะ
อ่ายังอ่ะตอนนี้เรายังเรียนข้างนอกอยู่ปะ
เรียนอยู่ค่ะ
มีคนส่งค่าเทอมไหม อยากหาเลี้ยงมาก
ไม่มีค่ะขายอยู่เนี่ย
แต่ว่าส่งได้ครับแต่ว่าขอไปส่งถึงโรงเรียนเลยได้ไหม
ไปรับไปส่งหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเช้าห้าเย็นห้า
อ่าออกกำลังกายครับ พี่ผมเขาชอบเล่นฟิตเนส
อ๋อ
ใช่
อ๋อพอดีแบบว่าช่วงนี้ก็แบบรักสุขภาพอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเช้าห้าเซตเย็นห้าเซต วันหนึ่งสิบเซต ชุดใหญ่จัมโบ้ครับ
ใช่เอาจริงๆนะผมอยากแบบว่าผมเคยเพิ่งเคยเห็นแบบอายุยี่สิบอะแล้วแบบ พวกแบบกำลังวัยละอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วแบบผมอายุประมาณยี่สิบสี่อย่างเงี้ยคุณยังแบบโอเคใช่ไหม
อืม
คุณไม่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 ติดเรื่องอายุใช่ไหมครับ
ไม่ติดค่ะชอบแบบคนโตกว่าแหละ
ไม่ได้โตแค่ตัวนะครับ
อะไรโตค่ะ
กล้ามครับกล้าม อันนี้ขอถามได้ไหมครับ
ค่ะ
ปกติเป็นคน เป็นคนเซ็กจัดให้ไหมเป็นคนออกกำลังกายเยอะไหมครับ โทษทีครับโทษทีครับ
เยอะ เยอะค่ะเยอะ
อ้าวแล้วโอซีอยู่ไหนอะ
คะ
โอซีอยู่ไหน
เมื่อเช้าบอกไปแล้ว
ฮะ
เมื่อเช้าเราบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แมวไงตัวโอซีอะที่เราตั้งให้อะ
อ๋อ
เธอจำไม่ได้แล้วเหรอ
จำได้ค่ะ
ไหนตัวไหนแมวตัวไหน
อืม
ชื่ออะไร มันชื่ออะไรอะ
อืม
ไม่ใช่ชื่อกันดอไหล
สนใจหมาสักตัวไหมครับ
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
คะ
ตัวดำๆหัวเหลืองๆคาบกระดูกครับ สนใจหมาสักตัวไหมครับ
ไหนเห็นไหม
หมาเป็นงานครับ
อันนี้พี่เป็นหมาเหรอคะ
ไม่ได้เป็นหมาครับแต่เป็นงาน
โบขอได้เช็ดชู่หน่อยดิ โบ ขอได้เช็ดชู่ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ผมเขาออกกำลังกายเยอะไปหน่อย
เช็ดชู่เช็ดชู่
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ น่าจะมี เรื่องฉุกละหุก
โอ้ อ่า เนี่ย การทำเพื่อแก๊งมันก็อย่างนี้แหละ
วันนี้เต็งอะไรครับขอสามคู่
สูงครับ เลเวอร์คูเซ่น สูงอาแจก
พี่ตอดได้ยินไหมพี่
สูงเอซี
อย่าอย่าอย่านอนเงยพี่ ให้มันไหลออกเลยพี่ มันเป็นเลือดเสีย
เรียกเสียพ่อมึงอะ ได้ขนแล้วเนี่ยขนหมา ตัดผมด้วย รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ใช่อย่านอนเงย
คุณ
คะ
เลือดกำเดาผมไหลเองคืออะไรหรอ
อ๋อคุณ ไม่ได้พักผ่อนหรือเปล่าคะ
ถ้ากูเป็นไรไปพวกมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกเด้อ โอ้ยไอ้ที่ตอนแรกกูหายแล้วนะไออาการแบบเนี้ยมันมาเป็นตอนที่กูฝืนเนี่ย หมอมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยหมอกูมีแพทย์สนามหมอในตัวนะ ผมรอผมแบบตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมผมเข้าไอ้ดับแป๊บ
ได้ค่ะได้
ผมครับ <sighs>
พักผ่อนเยอะๆพี่ชาย
ว่าวันนี้จะโดนเช็คขาดสักหน่อยแต่ไอ้หมึกได้จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ถูกไหม พาน้องยันเที่ยงคืนน่ะ คนดูช่วยเป็นกำลังใจได้ไหมผมขอไปพักได้ไหม ได้ไหมครับ ผมขอไปพักได้ไหม อันนี้ไม่ได้แกล้งนะมันไหลจริงๆนะเว้ยกูแบบพักผ่อนน้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมจะส่งมาสามพันกว่าคนเนี่ยให้น้องหมึก ทุกคนก็บอกหมึกก็แล้วกัน
You were moved. Hey, wake up. Sound resumed.
ว่าไงเพื่อน
พักผ่อนบ้างเพื่อนเอ้ย
ครับ
วันนี้นอนไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
ชั่วโมงเดียวครับ
โอ้โหยัดแม่
นอนบ้างเถอะแต่เช้านี่มายัง
มึงอยู่ได้ไงวะน่ะ
อะไรนะ
อยู่กันได้มึงอยู่ได้ไงวะขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้อะกูก็หลับตื่นหนึ่งสะดุ้งตื่นกูเป็นห่วงเรื่องไอ้ดอมไง
เออเพราะมึงต้องเรียนดับเที่ยงนี่สี่โมงอีก
อืม ตื่นมาแบบ
มึงมึงมึงนอนกี่โมงตื่นกี่โมง
ไปนอนตอนบ่ายแล้วกูก็ลากยาวเลยอะแบบตื่นสะดุ้งตื่นเกือบสี่โมงอะบ่ายสามตื่นบ่ายสามนอนบ่ายสองตื่นบ่ายสามเล่นลากยาวกับไอ้โฉ
ไป
พามาเล่น
หมานอนเถอะ หนูหลับตั้งแต่นู่นอ่ะ
อืมจะบอกว่า
สิบสิบโมงแล้ว
นอนเถอะเพื่อนเอ้ย
เออมึงก็ฝากกูกูก็ฝากคุยกับไอ้บึกให้หน่อยนะเพื่อน ว่าให้มันแบบเออโฟกัสเต็มที่มันไม่รู้เรื่องมึงต้องบอกเว้ยมึงช่วยกู
เออมันรู้เรื่อง เดี๋ยวบอก
โลน้อง
บอกหน่อย
เป็นไรครับเนี่ย
นอนอีกทีก็พักผ่อนยาว
อะไรครับพี่
เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรครับ
กันตาไหลแล้วเหรอ
<laughs> ครับ
นอนกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวพี่
เอาอุดจมูกสองอุดหูสอง
ฮะ ไอตอนเนี่ยมัน มันตาตายไวเอานะไอไอเรื่องพักผ่อนน้อยอย่าทำเป็นเล่นนะเป็นล้อเล่นกับชีวิตนะเว้ย
ครับพี่
โอ้
ครับ ไม่แต่ว่าก็เนี่ยก็เดี๋ยวว่าจะลงไปสักหน่อยนึงแล้วก็พักแล้วพี่ไปนอนแล้วเดี๋ยว พี่กำชับหมึกให้หน่อยหน่อยนะว่าแบบเอออยากให้มันทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
ไม่ออโต้เหรอ
เอาอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ช่วยดูแลให้ไม่ต้องห่วง
ใช่ครับฝากกำชับน้องมันหน่อยเอาแค่หมึกคนเดียวกันพี่เปาฝาก
ได้ได้ เอาเอาเอาตัวเองก่อนเอามึงต้องมึงต้องห่วงตัวเองก่อนถ้ามึงไม่ห่วงตัวเองเนี่ยไม่ได้แล้วนะมันพี่ว่ามันน่าจะ เกินไปละอืมพี่ต้องห้ามมึงละ
โอ้โอ้โอ
ไปหาหมอยังไปหาหมอเปล่า
โอเคครับพี่มาโอ้ไม่ไม่ไม่ถ้าหมอให้นอนไม่ได้ไปเจอกันวันเสาร์นะ เออ
ไม่เจอก็ได้ไปหาหมอ
เออไม่เป็นไรพี่ไม่โอ้โหมันนอนแป๊บเดียวก็หายพี่ชาย งานผมเพิ่งยังแบบไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ประมาทนะเว้ยเป็นไรไปทำไงล่ะ
ๆไม่แต่แต่อย่างเงี้ยมึงเป็นมาเป็นปีแล้วไงเพื่อน มาเป็นปีแล้วนะ
เฮ้ยถึงหรอก
เป็นทำไมจะไม่ถึงมึงเป็นอย่างนี้มาเป็นปีเป็นสองปีได้แล้วมั้ง
เฮ้ยเพื่อนพูดหน้ากล้องเพื่อ
ไม่ไหวก็ ไปพักก่อนได้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยว
อ้าวก็กูบอกกูกูบอกให้มึงไปพักผ่อนบ้างไง
กูนอนเออก็กูนอนนอนเช้าก็ตอนนั้นกูกินเหล้าหนักถูกไหม
ดูแลให้ อืม ปล่อยวางบ้างปล่อยบ้างเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวให้ไอ้หมึกดูแลให้เรื่องแก๊งอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ช่วยดูให้ไง
คนดูไปดูหมึกแล้วกันครับผมไปละ
อันตรายนะ
เออพักผ่อนเพื่อน
ครับพี่แป๊บครับ
ครับ
เออผมแบบ นี่หมึกครับบอกให้หมึกจัดการแทนให้หน่อย
เช็คชื่อแล้วเขาหน่อยเช็คชื่อเร็ว
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพื่อนขอขอพูดนิดหน่อยคนดูครับ ไอ้ Star Boxing อ่ะเปิดวันเสาร์นะครับคนดูไปไปกดรับยศกันไว้ได้นะเพราะว่าถ้าใครกดรับยศตอนเนี้ย มันจะไม่ต้องสอบ
ผมไม่ต้องสอบ
ประมาณนี้
มีน้องชายแบกชื่อหมูกรอบด้วย
ผ่อนเพื่อนไป
ครับครับ
ไอหมูกรอบแรงอิ่มอ่ะ
กูยังไม่ได้นอนนะ ดูหมึกนะครับ
กูรู้กูรู้
อันนี้อันนี้ Discord Boxing นะยังยังยัง
เออพี่ขยะแล้ว
อันนี้ผมปักหมุดสำหรับ Discord Boxing นะครับ ไปรับยศไวริฟรีนี่นะครับ Discord
พี่ขยับ
ไปกดได้นะ
มันจับตามอ่ะ คืออะไรพี่
ผ่อนเพื่อน
User was moved out of your channel.
เจอกันครับคนดูขอบคุณครับขอบคุณครับ ตื่นเดี๋ยวไม่ที่ผมเบลอร์เนี่ยผมเบลอร์นะ ที่ผม stream วันเนี้ยผมเบลอร์
มาอยู่ออฟซิเดียนกับกูตะเกีย
จริงๆนะผมเบลอร์เว้ยมันมันเบลอร์คือมันคนมันนอนน้อยแล้วมันเบลอร์มันอาจจะเล่นอะไรแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมอยากเต็มที่กับแก๊งผมไม่อยากให้แก๊งเป็นแบบนี้ไง อืม พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์อยู่ไหม
ตัง ที่ดูให้กันเอาไปหาหมอเถอะไม่
พี่ฤทธิ์เช็ค
ใช่กินเหล้า
เช็คเช็คขาดรอบรอบนี้ผมถ้าผมขาดรอบนี้เป็นรอบที่อะไร
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรตอน
เฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้เข้าใจเนี่ยเป็นหลาดที่เท่าไหร่พี่ เป็นรอบที่เท่าไหร่
เจียวดี
รอบที่นะครับ รอบที่สี่ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
โอเคก็คือไม่ขาดไม่ได้แล้วถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งทิ้ง
เ
เผื่อไว้
แต่ว่า
โอเคเดี๋ยวผมสามรอบก็คือนี่แล้วถ้ารอบสี่ไม่ไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่พรุ่งนี้
ไปมันจะได้
เอาเอาสุขเอาสุขภาพไปก่อนก็ได้ไม่มันเลิกกับ
ใช่
มันมันนอน
ไม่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 เป็นไรพี่ไม่ใช่ มันไม่ใช่พี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดเงินมาให้ให้บัตรสิบล้าน
แล้วก็เคลียร์โอเคครับ
โอเค
จอแฟกเมนต์
แฟกเมนต์
ฝากไหม
มันต้องเท่ากันนะพี่
ข้างหลังว่าแฟกเมนต์
ไม่แต่แต่แต่ตอนจะไม่ขาดนี่ ตอนยังอยู่นี่
ไอ้ลูกเที่ยงคืน ลูกเที่ยงคืน
อ๋อ
ไม่ได้มาคือคืนในทวิตอ่ะ
ใช่ใช่
พี่ตะไม่ต้องห่วงแก๊งนะครับ พักผ่อนให้สบายหลับให้สบายนะหมดห่วงแล้วนะ สู่สุคติได้แล้ว
โอเค เจอกันครับ หวังว่าหมึกกับพี่เปาจะดูให้ได้ ไปแล้วเด้อ เจอกันน้อง พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้